สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับ GO TO FIN นะคะ วันนี้ GO TO FIN พามากินพามาฟิน พามาเรื่อยๆที่
ร้านวาณิชเล้งแซ่บ
ว้าว เล้งแต่สั่งขาหมู
ขาหมูอีกแล้วอ่ะบุฟเฟ่อีกแล้วบุฟเฟ่
ใช่ คือร้านเนี้ยเขาอยู่ถนน
อ่า เรียบคลอง
เลียบคลองมหาสวัสดิ์อยู่ใกล้ๆวัดใหม่ข้างๆตรงเนี้ย น่าจะใช่วัดใหม่นะเมื่อกี้เราบอกพี่ถามพี่เขา
อ่า อ่าฮะ ใช่
ก็คือมันเป็นร้านกะเพรา เราจะนั่งยังไงของเราให้มันถนัด
อ่า ร้านกะเพราอ่าฮะ
ร้านกะเพรากับเล้งค่ะแล้วก็มี
อ่า
เพิ่งจะมีขาหมูเสริมขึ้นมา
อ่าฮะ
ขาหมูเป็นบุฟเฟ่ต์ กะเพราเล้งเป็นตามสั่ง
พูดถึงขาหมูเราก็ไม่พลาดไง มาลองแต่ละร้านว่ารสชาติแต่ละร้านจะเป็นยังไง
ประเด็ นแรกๆอ่ะ ครั้งแรกหาเลยนะเฮ้ยเล้งว่ะเฮ้ยกะเพราว่ะก็มาค่ะ
อ่า อ่า
พอจอดหน้าปุ๊บมีป้ายว่าเป็น
ขาหมูบุฟเฟ่
ขาหมูเลี้ยวจากกะเพราเลี้ยวลงบุฟเฟ่ต์
คือแบบว่าเดี๋ยวปุ๊บหักมุมปั๊บเลยค่ะ
เลี้ยวลงบุฟเฟ่ต์เลยจ้ะ
ใช่
เออ
อันไหนที่ว่าเราคุ้มเราก็อยากให้เพื่อนๆมาได้ลองได้ชิมกันนะคะเพื่อนๆเป็นอะไรที่แบบว่า
อ่ะใช่จ้ะ
กินได้เรื่อยๆไม่เบื่อ
กินได้เรื่อยๆไม่เบื่อหรอ
แต่ต้องไปตรวจไขมันนิดนึง ตอนนี้น่าจะสูงละใกล้ละ
กะเพรา อะไร
ขาหมู
เหนียว
มี
เหนียวไม่เห็น
เห็นแล้วว่าเอ้ยแปลกดีว่ะกะเพราขาหมู
เรา เห็นเป็นกะเพรารวมญาติกะเพราสามรวมอะไรสักอย่างเนี่ย 80 บาท
อ่า
คือใส่ทุกอย่าง ใช่ไหมแล้วบอกว่าคนเยอะ สถานที่คนเยอะข้าราชการก็มาแกร็บก็มา
ใช่ เนี่ย ใกล้ๆจะเที่ยง ใกล้ๆจะเที่ยงแล้วแบบว่าคนก็เริ่มเต็มนะคะ
และแอบดูพี่ๆเขาทำนะ
ดีอะ
ร้านอาหารต้องเป็นแม่ครัวผู้หญิง
สไตล์อินดี้อะสไตล์อินดี้
ประมาณนั้น
พ่อครัวสไตล์อินดี้
ผู้ชายล้วน
ผู้ชายล้วน ใครสาวโสดมาได้
<laughs> ไอ้นี่มันแวะตลอดเลยว่ะใครสาวโสดมาได้เอาลองชิม
มาได้อะลองชิมดูค่ะดูดิน่ารักมาก
อะไรเนี่ยสองคนเนี้ยโอ้น่ารักนะ
น่ารักมาก เราแพ้อะไรที่น่ารักน่ารัก
เราลืมราดน้ำราด
ไปค่ะเพื่อน
เดี๋ยวมานะคะ
เดี๋ยวเพื่อนเรามานะคะ
ลืมราดน้ำราดมาแล้วมาแล้ว
เพื่อนลืมละ มาละ
มาแล้วมาแล้วขาหมู เฮ้ยข้างหน้ามีร้านกาแฟด้วยกาแฟแบบเล็กๆน่ารักน่ารัก
กาแฟแบบพอกระพอดอะแบบว่าโอ้โหกาแฟสดแบบพอกระพอด
เนาะ
ร้านเขาอินดี้มากเลยเพื่อนๆ
ชิมดิ ใส่หวาน
เป็นไงคะรสชาติอาศัยหวานบอกสิ
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยเลยฮะ
ใช่ใช่
จัดมาค่ะใครสายหวานเพราะทุกทีเราไปสายเค็ม
ใช่
อันนี้จะสายหวานละ
คือสับหมูแบบ ดูสับหมูฉ่ำมาก
แล้วมีผ
เขาดูว่าเนี่ยดูดิ
ักคะน้าด้วยอ่ะ ชิ้นใหญ่มากเลยอ่ะ
เพื่อนเห็นหรือเปล่าวะ
ผักคะน้า
ดูเพื่อนเห็นหรือเปล่าวะ ดูดิ คือแบบ
ครบไหม
ดูดิ ไม่โฟกัสอีกแล้ว <laughs> มันไม่โฟกัสอะกล้องอะ
เฮ้ยแต่ขาหมูเขานุ่มว่ะ
เดี๋ยวเราปักหมุดให้แล้วกันนะ
จะกด GPS มาก็จะเจอเลยอ่ะมาง่ายๆเลยเพื่อนๆจ๋า
signature ของร้าน
ต้มเล้งนะ
โอ้โห
เปรี้ยว
อร่อย โอ้อร่อยอ่ะ กินขาหมูตัดด้วยเนี่ย หายเลี่ยน
ใช่ใช่
จะทำให้เรากินได้หลายอย่าง ได้หลายจาน
กินได้เรื่อย
เขาไม่มีพริกอ๋อนั่น
ๆเอาไหมคะ
เอา
จ้ะ ทางกระเทียมก็มี
ชอบความแบบอะไรที่แบบกุ๊บกิ๊บเก๋ๆก๊อกแก๊กงแงงเนี่ยดูดิน่ารักว่ะ
อันนี้พริก ตะมุตะมิ
หน้าตาว่าโกไม่ให้ตรงนู้นตรงนี้เลย
ชายล้วนนะจ๊ะร้าน
เขามีที่จอดรถในร้านประมาณ2 คัน จอดหน้าร้านเมื่อกี้
แต่จอดริมถนนได้นะเพื่อนๆ
ใช่ใช่จอดริมถนนแล้วก็มอเตอร์ไซค์จอดได้
ร้านเขาจะร่มรื่นมากข้างๆก็เป็นต้นไม้เป็นสวน
เออ จะดังเลยนะเสียงเพลงพี่เขาเปิดเสียงเพลงดังหน่อย
สไตล์อินดี้อ่ะเหมือนเรามาอุ๊ยขอโทษ
มือไม้สั้น
มือไม้สั่น
เออมือไม้สั้น ไม่โดนขาหมูมานาน
กินให้อิ่มให้คุ้มนะคะ นานๆเราจะพาเพื่อนมาคุ้ม
หมูนิ่มมากเลยอ่ะ ไม่เหนียวอ่ะต้มเปื่อยต้มดี
หมูนิ่ม หมูนิ่ม
บุฟเฟ่ต์นะจ๊ะ69 1 จานต่อ1คน
69 ใช่
ใช้จานเดียวตัก แต่ถ้าเป็นพวกกะเพราพวกอะไรพวกเนี้ยก็ราคาตามไป
ส่วนมากคนก็มากินบุฟเฟ่ต์ขาหมูกันบางคนก็กินกะเพราแล้วแต่ชอบ
ใช่อันนี้คือ 120ให้เยอะอยู่นะ120
มีตัวเลือกให้เยอะ120 บาท แล้วแต่ใครชอบอะไร
ขาหมูจานนึงแล้วก็ต้มเล้งถ้วยหนึ่งอยู่เลย
อยู่แล้ว
เนาะ เลิศ พอช่วงนี้จะพาเดินตลาดน้ำไงเขาเลยเช็คเศรษฐกิจ
อ๋อ
ว่าเห็นมีดราม่ากันว่าอัมพวาเงียบไม่เงียบ
ใช่ไม่เงียบนะ
ไม่เงียบไม่เงียบ
ไม่ดราม่าไม่ดราม่า ไม่เงียบไม่เงียบ
ไม่ดราม่านะคะ ใครอยากเฮ้ยพี่ไปลองร้านนั้นนี่พี่ไปลองร้านนี้ดิไม่ต้องจ่ายนะเดี๋ยวจ่ายเองแต่บอกมาเหอะว่าไปกินร้านไหน
ใช่ มีที่ไหนน่าสนใจ
ประเด็นคือหาร้านไม่ค่อยมีนะ
หาร้านไม่ค่อยเจอแล้วอ่ะ
จะไปกินร้านแบบแพงๆก็ เนาะ
อืม
มันไม่ตรงกับคอนเซ็ปต์ไงคอนเซ็ปต์เราก็คือบุฟเฟ่ต์ราคาถูกๆหรือไม่ก็แบบจานเดี่ยวราคาถูกๆเนาะ
บุฟเฟ่ราคาถูก ใช่
แล้วก็กินไปมองมอยไปตามสไตล์สองสาว
ใช่
สาวโสด
สาวโสด คือเนื้อหมูของขาหมูอ่ะเพื่อนๆมันแบบ มันนิ่มนะมัน
เป็นไงร้านนี้
ใช่ ดูดิ
ละลายในปาก
ฟินมาก
เออ เพราะว่าเจ๊น้องยังไม่นุ่มขนาดเนี้ย
ลองเนื้อหมูใช่ไหม
ใช่ แต่อันนี้คือนุ่มเลยอะ แต่ร้านเจ๊น้องมีไส้ร้านนี้ไม่มีไส้
ลองจานสองเหรอเพื่อนอะ เนื้อนุ่มค่ะเนื้อแล้วสายหวานด้วยไง
เนื้อนุ่มใส่หวานถูกใจเลยอะ
จานเดียวเขาก็น่ากินนะเพื่อนๆ
กะเพราเนาะ ก็ดูแบบแก๊บเยอะ
แบบเยอะจริง
โอ้ดูให้ดิดูดิ
ให้เยอะอยู่นะ
ให้เยอะมากเลยนะ
เฮ้ยให้เยอะว่ะ เดี๋ยวเข้าหน้า
อย่าลืมนะเพื่อนๆวาณิชเล้งแซบแอนกะเพรา กินข้าวเสร็จแล้วข้างหน้าร้านมีกาแฟ
กาแฟ
น่าจะเป็นของพี่เขาแหละ
ใช่ใช่
เป็นเปิดร้านเป็นร้านกาแฟสด
น่านั่งนะ ชิวๆ
ใช่ใช่
กินเสร็จก็มากินกาแฟต่อ มีความสุข
มีความสุขว่าลงมีความสุข
Enjoy eating ค่ะ เพื่อนๆจ๋า
Enjoy eating ค่ะ
กินเข้าไปค่ะช่วยลด ไม่ต้องจานสองแล้วล่ะ
ไม่ต่อจริงเหรอ
อืมอ่ะ
โอ้ยเป็นไม่ได้
ตอนทางทานข้าวแล้วเลยนิดนึง ถึงแม้จะจานเดียวแต่ เต็มจานนะเพื่อนๆเต็มจาน
อร่อยจริง
ถ้าเพื่อนจะชอบใส่เค็มนิดนึง
อืม เข้าใจแล้วทำไมนางกินจานเดียว ไม่ใช่สายนางนี่เอง ใช่ไหม
เดี๋ยวกินได้ไหมกินอร่อยแต่เราชอบไปทางเค็มมากกว่านิดนึง
อืม
ดูเลงเขานะชิ้นแบบดูดิดูให้เยอะมากเลยนะ
อืม
เราชอบแคลลิง
เกิดปีจอป่ะ
ฮะไม่ค่ะ
โอ้ย ไม่เกิดปีจอแต่ชอบกินเล้ง
ชอบจิกค่ะ
<laughs> มีอะไรคะพี่ไก่
พี่ไก่ค่ะชอบจิกค่ะ
อืม นี่นะ
ไม่ชอบแค่ค่ะชอบจิก
ไปกับมันเนี่ยเริ่มสิบสิบตลอดเลยอ่ะ แอบจิกนี่เอง
แอบจิกค่ะ
นะหนุ่มๆท่านไหนที่คิดจะมาจีบนะคะระวังไว้ให้ดีนะคะมันจิกเก่ง
เพื่อน จิกเก่งค่ะ
มันจิกเก่งนะคะ มันตามจิกไม่เลิกนะคะ
ชอบจิกเลยค่ะ
เล้งดีนะ
เนาะ
เปื่อย
เปื่อยเปื่อย
แล้วก็เนื้อเยอะนะ
แกเรียนได้เนาะสั่งขาหมูมาเอ้าเพื่อนจานเดียวได้ไงคะ
อืม เดี๋ยวสิ <laughs>
เพื่อนบอกว่าฉันต้องสองนะฉันมาสายหวานแล้วนะ
เออ สายหวานมันต้องสอง
จานเดียวไม่ได้นะ
พี่เขาไม่จำกัดเวลา
แล้ววันนี้ก็คือแบบอากาศเป็นใจอะเพื่อนๆแดดไม่ร้อนใช่
เออไม่ร้อน เนาะ นั่งเรื่อยๆกินเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก
ต้องเรื่อยๆ ขออนุญาตผูกโบรุษจ้ะ
เอา กินอยู่ดีๆ พอทีละชิ้นซะแล้ว
โบรุษ
<laughs> กลางวันก็แวะมากินนะจ๊ะ
ไปทำงานอยู่แถวนี้เราแวกนี้ขับรถผ่าน
เรียบคลองมหาสวัสดิ์
เลี้ยว ใช่ บางกรวยนนทบุรีนะคะเพื่อนๆก็ดูใน
ตรงนี้มันขึ้นนนทบุรีได้เหรอ
GPS นนทบุรีค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> ช่วยตัวเองค่ะ
ในการหาข้อมูล
อยากพาตัวเองไปฟินที่ไหนก็ช่วยตัวเองค่ะ
ใช
หาข้อมู่ลไปขับรถไปเองค่ะ
เดี๋ยวนี้เราต้องพึ่งตัวเองนะคะ
ใช่ อย่าไปรอพึ่งผู้ชายค่ะเดี๋ยวนี้
เอ้า เพื่อนเหมือนอะไรครับแค้น เขาแค้นผู้ชายหรือเปล่าเนี่ย ผู้ชายไปถึงคนดูผู้ชายเราที่สนุกเลยนะ ได้ค่ะไม่ได้ว่านะคะ
ไม่ก็คนไม่มีคู่ก็ต้องพึ่งตัวเองไหมล่ะ ใช่ไหม
เรียบเลย
ไม่น่าเกิดปีไก่นะ
ไม่มี ใช่ไหมแคร์เรียบอย่างนี้
<laughs> น่าเกิดปีจอนะเรา
ชอบจิกชอบเผือก ชอบ
กิจกรรมคือชอบจิกผลไม้คือชอบเผือก
มีให้ครบ จบที่เรา
อะไรวะมีให้ครบจบที่เรา
ชอบจิกชอบเผือกไง คือรู้ที่กูเนี่ย ไม่ขอโทษไม่คำหยาบ มีรู้ที่เราคนเดียวแล้วก็จบที่เราเลยค่ะ
บอกเลยว่าหน่อยรู้โลกรู้
เฮ้ยเดี๋ยวดูเป็นคนไม่ดีนะ
หน่อยรู้โลกรู้
ปกติไม่ค่อยคนนินทา ถ้าอยากรู้เราก็ถ้าถามถึงบอก
หน่อยบอกปกติหน่อยเป็นคนไม่นินทา ดูกิฟไว้ก่อน
ถามเราก็บอก แต่เราไม่เป็นคนเล่าก่อนไง ไม่
อย่าเปิดมา
ถ้าถามอย่าเปิดอย่าเปิด
หน่อยบอกว่าอย่าเปิดมาชนะ ถ้าเปิดมาปุ๊บกูตาม
อย่าเปิดค่ะขอร้อง เปิดมาเราพูดไม่หยุด
พูดไม่หยุดฉุดไม่อยู่ด้วยอะไร
ใช่ใช่
อย่าเปิดมาชนะ ไปต่ออีกจานค่ะ
คือเราไปต่อนะ ระหว่างเพื่อนเราไปเดี๋ยวมีแอบเมาดิ ไม่เราไม่ทำไรเพื่อนค่ะ
ไม่ค่อยเชื่อมันเลยว่ะ
ก็เพื่อนตัดอยู่แล้ว ถึงเมายังไงเพื่อนก็ตัดทิ้ง ไม่มีประโยชน์ค่ะ คือเขาเป็นคนตัดเราเมายังไง เมายังไงเขาก็ตัดทิ้งอยู่ดี
ขอแอบเมาส์หน่อยก็คือบังคับให้มันตัดแล้วมันไม่ยอมตัดไง คลิปใครคนนั้นตัดคนนั้นรอดเว้ย
มาแล้ว จานสองของเพื่อนเราเอาโชว์เพื่อนๆหน้ากล้องหน่อย
จานสองค่ะ แต่จานนี้เกรงใจในน้ำหนักตัวเอง ก็จะบอกว่าไม่เอามันนะคะ
แต่ก็เยอะอยู่นะ
ไม่เอามันนะคะ
มาลาบุฟเฟ่ต้องกินให้คุ้มนะคะเพื่อนๆจ๋า
บุฟเฟ่กินจานเดียวได้หรอไม่ได้
เดี๋ยวนั่งสักพักอาจจะมีจานสอง
นั่งต่อเลยค่ะจานสองจัด
คุ้มมาก69 บาท
อร่อย อร่อยอ่ะหวานอร่อยชอบ
เขาเป็นสายหวานไง
หน้าตาไม่ให้นะแต่ใจรัก
แต่ใจรัก แต่นุ่มนะละมุนมากชอบร้านเขาว่ามันอินดี้มากแล้วมีเพลงฟังคือแบบ
เออจริง
ได้
ฟังเพลงไปเรื่อยๆอ่ะโอ้โหนี่ถ้ามียอดข้าวนะถ้ามียอดข้าวนะ
เรานั่งไปเรื่อยๆเนาะ แล้วบรรยากาศช่างครึ้มๆอย่างเงี้ยมันได้มาก
บรรยากาศได้อ่ะ เลงในตู้ที่มียอดข้าว
ยอดข้าวคืออะไร
อย่ามาแอป
ฮะ
อย่ามาแอป
ไม่รู้จริงคือ
อะไร
ไม่รู้ฮะอ๋อเหล้าเบียร์
อะไรรู้ได้ไงว่าเมียเขาไม่รู้ว่ายอดข้าวคืออะไรไม่รู้เมียได้ไงลากมันไปอยู่หัวเป็นเพื่อน
แม่เรามาเรียนรู้ ความรู้นิดนึงใช่ไหม เหล้าไม่ใช่ยอดข้าว
มันรู้ว่ามาอีกว่าเราไม่ใช่ยอดข้าว
เบียร์คือยอดข้าวใช่ไหม
แล้วเมื่อกี้บอกไม่รู้
รู้แกไม่รู้ไปงั้นแหละ รู้เขารู้ อายุปูนนี้ไม่รู้ได้ รู้ค่ะรู้
เพื่อนนับเอานะว่ามันอายุเท่าไหร่มันเกิดปีไก่
แหมใบ้ขนาดนี้เพื่อนทายไม่ถูกหรอก
ชวดจะรู้ค้านเถาะมาลงมาเสงมาเมียมาแมวมอกละกาจอกุล
ซื้อหวยเลยออก แต่ซื้อน้อยๆหน่อย ผิดพลาดมาจะได้ ไม่ด่า ผิดพลาดมาอาจจะไม่ต้องด่าฉันอาจจะไม่ด่า เจ้าของช่องอะไรอย่างเงี้ย
ตัวเองยังไม่ถูกเลยนะ
อันนั้นที่เขาให้อะไรแม่น้องหนึ่งนะแม่น้ำหนึ่ง
แม่น้ำหนึ่งอันเนี้ย
อันนี้แม่น้ำหน่อย
แม่น้ำเล่นตัวเอง เฮ้ยมันเกิดถูกขึ้นมานะแก ตั้งสำนักเลย
เอาแบบนะ คนดูอ่ะยอดวิวเยอะแน่นอน
กะเพราวันนิดเล้งแซ่บคอฟฟี่เอาครบ ชื่อร้าน
คือมาร้านเขากินได้ครบอะค่ะ
ใช่โอ้อากาศเย็น
เนาะ
ใช่ ถ้าฝนโปรยๆลงมาด้วยนะ ฟินเลยอ่ะ
ฟินมาก
เอาเลยเอาใหญ่เลย
ไม่ไหวแล้ว ทุกวันนี้ไม่ค่อยกล้าใส่กางเกงมันแน่นมาก
น่าใส่แต่กระโปรง
ใช่ ถ้าช่วงไหนที่ตัวเองอ้วนต้องใส่แบบอะไรสบายๆอ่ะ มันแน่นมาก
กางเกงช้างเลยจ้ะ
เนาะ วางเป็นเทรนด้วย
ใช่
ไปหาซื้อ
คลิปหน้าคนละตัว
เนาะ
เพื่อนเราเป็นไปได้ยังไงเนี่ยกินน้อย
ไม่น้อยนะคิดเก้ามาเลย เขาส่งออกต่างประเทศด้วยนะต้นไม้
ใช่ เขามีต้นไม้ส่งออกต่างประเทศนะปลาส่งออก ขนมส่งออกอาหารส่งออกแช่แข็งใช่ไหมจะส่งตัวเองออก
เอานอกประเทศไปเลยค่ะ
<laughs> ส่งออกนอกไปเลย นอกโลก
สนใจมาได้
อืม
น่านั่งอ่ะน่านั่งเพลินๆมากเลยอ่ะลมเย็น
อืม
ร้านโปร่งอ่ะร้านเขาปลอดโปร่งโปร่ง
ใช่
แล้วแบบว่า
มัน
ด้วยการตกแต่งของร้านเขาเนาะ
สไตล์โทนน้ำตาล
ดำ
ดำดำ
ดำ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 ไม้ไม้
เออ
อินดี้อินดี้อ่ะเพื่อน ของไม่ถูก
ใช่
แล้วร้านเขาโปร่งนะมองไปก็เป็นต้นไม้
ใช่ใช่ ลมโกรกอ่ะ
โปร่งโปร่ง
ด้านข้างก็โป่งด้านหน้าก็โป่ง
อากาศโปร่ง
ลมเย็น
เป็นสุขเลย
เล่นเล่นมุกอะไรบอกด้วยเมื่อกี้ได้พูดออกกล้องเลยนะ
เนาะ อ๋อ กินแล้วเราก็อิ่มอกอิ่มใจด้วยธรรมชาติสีเขียวมองแล้วก็สบายหูสบายตาใช่ไหมเพื่อน
อืม
มันร่มรื่นเนาะ
ร่มรื่น อิ่มแหละ
เราอิ่มละ
อิ่ม อิ่มจริงอิ่มจังมากเลยอ่ะ
สองจานเองนะ
เออแต่อิ่มอ่ะเราจานใหญ่ไง เออ รอเพื่อนกันเดี๋ยวปิดคลิป เพื่อนเรากินน้อยมากเลยวันนี้เสียชื่อขาหมูหมด
ไม่น้อยค่ะมีแรงเอง จานเดียวก็อร่อยนะเพื่อน
ต่อกาแฟปะ ไหวไหมกาแฟ เดี๋ยวปิดคลิปแล้วเข้าไปดูกาแฟ ปิดนะปิดคลิปก่อน งั้นก็เดี๋ยววันนี้นะคะ GO TO FIN ไปก่อนพาไปเรื่อยๆที่ไหนก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สองสาว สองป้า
สองป้าสองป้า
สองป้าพาเที่ยว
พาเที่ยวพากิน
นะ
พาช็อป
พา พาเที่ยวพาเที่ยวพากินพาช็อปพาไปเรื่อยๆนั่งเมาท์มอยกันตามสไตล์
อ่า ใช่
สาวแก่
มองหน้าแป๊บนึง โอเค
อ่ะถ้างั้น
แก่ก็แก่ค่ะ
แก่แก่ก็แก่ค่ะแก่แต่แซ่บนะคะนี่อ่ะงั้นเดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย
ค่ะ บ๊ายบาย